ในวันที่ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มีความสามารถสร้างสรรค์งานศิลปะทัดเทียมกับมนุษย์ อาชีพนักเขียนการ์ตูนในญี่ปุ่นที่แต่เดิมต้องผ่านการฝึกฝนอยู่นานหลายปี ทั้งยังต้องไต่เต้าจากการเป็นผู้ช่วยนักเขียนคนดังก่อน จึงจะมีตัวตน หนทางเหล่านี้ไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะขอเพียงเล่าเรื่องราวเป็น วันนี้ใครๆก็สร้างผลงานได้ นี่คือไซเบอร์พังค์พีชจอนโฉมหน้าของการ์ตูนที่สร้างขึ้นจากปัญญาประดิษฐ์ พล็อตเรื่องมาจากนิทานโมโมทาโร่ เด็กชายที่เกิดจากลูกท้อและไปปราบยักษ์ ซึ่งเป็นนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่น แต่ถูกนำมาเล่าและตีความใหม่ในฉากอนาคตดิสโทเปีย ผ่านลายเส้นงดงามไม่แพ้ลายเส้นจากมือคน เจ้าของผลงานเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตน เขาใช้นามปากกาว่ารูทพอร์ต และใช้อวตารรูปแมวดำในการสื่อสาร
絵は描いたことがないですね。画力はゼロです。まず圧倒的に人間が作画する場合に比べると早いというのは言えると思いますね。一枚の絵、人間どんなに手が早い人でも丸一日かかるようなフルカラーのイラストをたった1分やそこらで出してくれるというのは明確なメリットだと思います。
รูทพอร์ตยอมรับตรงๆว่าเขาไม่มีทักษะในการวาดภาพเลย และเป็นเทคโนโลยีจากโปรแกรม Midjourney ล้วนๆ ที่สร้างตัวละครและฉากต่างๆ ขึ้นมาตามเรื่องราวและบทสนทนาที่รูทพอร์ตเขียนขึ้น วิธีการทำงานของรูทพอร์ตอาจย้ำเกียรติศิลปินมังงะของญี่ปุ่น แต่กระนั้นไม่ว่ากระบวนการสร้างจะเป็นอย่างไร สุดท้ายไซเบอร์พังพีชจอนก็ออกมาเป็นเล่มสมบูรณ์ความหนาหลายร้อยหน้ากระดาษพร้อมวางขาย รูทพอร์ตใช้เวลาเพียง 6 สัปดาห์เท่านั้น เทียบกับการวาดการ์ตูนปกติความหนาแบบนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1 ปี การ์ตูนเล่มแรกที่วาดขึ้นจาก AI กำลังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกมากมายที่ฝันอยากมีงานศิลปะเป็นของตนเอง แต่ในขณะเดียวกัน ผู้ไม่เห็นด้วยมองว่านี่ไม่ใช่งานศิลปะ เพราะงานศิลปะที่แท้จริงต้องผ่านการฝึกฝน ทุ่มเทกายใจกว่าจะสร้างงานชิ้นเอกขึ้นมาได้ ดังเช่นนักเรียนในคลาสฝึกเขียนการ์ตูนของสถาบันโตเกียวดีไซน์อะคาเดมี่กลุ่มนี้ เมื่อถามถึงเทรนด์การวาดภาพด้วย AI ที่กำลังบูม หนึ่งในนักเรียนบอกว่า ผลงานของ AI นั้นถูกคำนวณมาอย่างพอเหมาะเกินไป ขาดซึ่งลายเส้นอันเป็นเอกลักษณ์ที่มีเพียงมือของมนุษย์เท่านั้นที่จะทำได้
人間が描いての下手だからこそのあの臨場感っていうか、その昔ながらの絵とかだと、そのアナログの描いてる作家さんとかは結構手の比率が変だとか、結構そういう場面が多いんですけど、手の比率が変だからこそのその迫力って言いますか、だから技を出すシーンであればその手を強調して描いたりで、言葉を発するシーンではその顔を強調して描いたりの部分が、AI だとそのちゃんとした顔になるじゃないですか。
ไซเบอร์พังพีชจอนไม่เพียงเป็นข้อถกเถียงว่าใช่งานศิลปะหรือไม่ แต่ยังสร้างข้อถกเถียงในประเด็นเจ้าของผลงานอีกด้วย เนื่องจากไอเดียเป็นของรูทพอร์ตก็จริง แต่ภาพทั้งหมดในเล่มเป็นของ AI และขณะนี้การวาดภาพไม่ใช่สิ่งเดียวที่ AI สามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ หากยังรวมถึงศิลปะการเขียนด้วย ที่กำลังเป็นที่ถกเถียงและสั่นสะเทือนหลายวงการคือ ChatGPT โปรแกรมที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท OpenAI องค์กรที่ทำงานวิจัยด้านปัญญาประดิษฐ์ในสหรัฐอเมริกา วิธีการใช้เหมือน AI Chatbot ทั่วไป แต่ความสามารถของมันนั้นทำได้ตั้งแต่ตอบคำถามง่ายๆ ไปจนถึงเขียนบทความอันซับซ้อน ทั้งยังช่วยให้ความเห็นต่องานเขียนโดยมนุษย์ ตลอดจนมอบไอเดียต่างๆ แก่ผู้ใช้งานได้ OpenAI โฆษณาว่า ประสิทธิภาพในการเขียนของ ChatGPT นั้น แนบเนียนเสียจนแยกไม่ออกว่าผู้เขียนเป็น AI อีกทั้งปัญญาประดิษฐ์ของพวกเขาผ่านการเทรนมาแล้ว ให้มอบความรู้สึกเสมือนว่าผู้ใช้งานกำลังคุยกับคนจริง ๆ มากที่สุดสำหรับวงการการศึกษา การมาถึงของ ChatGPT กำลังถูกพิจารณาว่าเป็นภัยคุกคาม เมื่อนักเรียนและนักศึกษาเริ่มหันมาใช้ระบบนี้เป็นตัวช่วยในการทำการบ้าน ในขณะที่วงการหนังสือเอง คล้ายคลึงกับการผลิตการ์ตูนญี่ปุ่น นิยายและเรื่องสั้นจาก ChatGPT กำลังทำลายคุณค่าความคิดสร้างสรรค์ท่ามกลางกระแสความกังวล ระบบปัญญาประดิษฐ์เองคิดเห็นอย่างไร เราลองถาม ChatGPT ในการตอบคำถามนี้ ปัญญาประดิษฐ์ไม่สามารถมีความคิดเห็นได้ เนื่องจากเป็นเครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยในการประมวลผลข้อมูลเท่านั้น การใช้งาน ChatGPT หรือปัญญาประดิษฐ์อื่น ๆ เพื่อใช้ในการจัดการเนื้อหาหรือการเรียนรู้ต่างๆ ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานและจัดการของผู้ใช้เอง การคิดสร้างสรรค์ยังคงเป็นสิ่งสำคัญและไม่สามารถทดแทนได้ เป็นคำตอบปฏิเสธ ChatGPT ไม่สามารถออกความคิดเห็นได้ นั่นเป็นเพราะระบบประมวลเอาข้อมูลจากข้อความในระบบอินเทอร์เน็ต เช่นเว็บไซต์ต่างๆ และวิกิพีเดีย โดยมีตัวกรองด้านศีลธรรมที่ทางบริษัทใส่ไว้ เพื่อป้องกันการใช้งาน ChatGPT ในทางที่ผิด เช่นการถามปัญญาประดิษฐ์ว่าจะอำพรางศพหลังฆาตกรรมอย่างไร ฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในหลายชาติที่ตื่นตัวกับการมาถึงของปัญญาประดิษฐ์ ขณะนี้หลายมหาวิทยาลัยประกาศแบนไม่ให้นักศึกษาใช้ ChatGPT สร้างชิ้นงานในการแลกเกรดแล้ว ด้านผู้เรียนเองระบุว่า พวกเขาชอบมันมาก และ AI เป็นผู้ช่วยที่ดีเวลาทำการบ้าน
Bah, pour être honnête, c'est la simplicité quand même. Ça va beaucoup plus vite. Dès qu'on a une question, bah, c'est tout de suite plus pratique. Moi, par exemple, je suis pas très bon en espagnol et c'est vrai que parfois ça m'a aidé. Juste en posant une question, il a su m'y répondre.
ล่าสุดบริษัท Compilatio บริษัทด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ของฝรั่งเศสระบุว่า หลังมีครูและอาจารย์เรียกร้องเข้ามา พวกเขากำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาระบบที่จะตรวจจับงานเขียนว่าเป็นงานของ AI หรือไม่ และจากการทดสอบระบบที่พวกเขาพัฒนาขึ้น มีความแม่นยำสูงถึง90%การที่หลายโรงเรียนและมหาวิทยาลัยพากันแบนไม่ให้นักเรียนใช้ ChatGPT นั้นไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเทคโนโลยีนี้ยังเป็นเรื่องใหม่ที่ผู้คนต้องหาวิธีรับมือ แต่ในมุมของผู้เชี่ยวชาญอย่างแบรนดัน โดลันกาวิด ผู้เชี่ยวชาญคอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยวิศวกรรมนิวยอร์กแทนดอน แทนที่จะมองว่าเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่มนุษย์
Motivation behind Iago's actions in Othello.
อันที่จริง
Some argue that he is motivated by pure evil of a desire for revenge.
ผู้คน สามารถ ประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการพัฒนางานเขียนให้ดีขึ้น ได้
Iago may feel that Othello has wronged him in some way, and he uses
แต่ต้องไม่ ลืมว่า ข้อความที่ปรากฏขึ้นมานั้น
You
มาจากการคำนวณและ
right
Big Data
3.
ไม่ใช่มาจากผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆ อีกทั้งความนิยมในการใช้ ChatGPT ที่เพิ่มขึ้น
The motivation for his actions, Iago is widely considered to be one of Shakespeare's greatest villains.
เรื่อยๆได้สร้าง ความหวาดหวั่นว่า เทคโนโลยีนี้อาจกลายเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือทรงประสิทธิภาพในการผลิตข่าวปลอมและโฆษณาชวนเชื่อ
I'm not going to do that because
สุดท้ายนี้จึงขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่าจะ ใช้ ประโยชน์อย่างไรจากเทคโนโลยีนี้
in this case it says it's not appropriate or ethical to argue in favor of.
การทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์และปัญญาประดิษฐ์จำเป็นต้องสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจระหว่างกัน มนุษย์ควรเรียนรู้และเข้าใจความสามารถของปัญญาประดิษฐ์ และปัญญาประดิษฐ์ควรถูกออกแบบให้มีความโปร่งใส และเข้าใจความต้องการของมนุษย์ได้ดี เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นี่คือตอนจบของสคริปต์ที่เราลองถาม ChatGPT ว่า มนุษย์และปัญญาประดิษฐ์จะอยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ได้อย่างไร และดูเหมือนว่า ปัญญาประดิษฐ์จะเข้าใจดีถึงความกังวลของมนุษย์ในขณะนี้